เพื่อนบ้านที่เป็นมิตร และผู้เก็บค่าเช่าที่น่าเลือด ในขณะเหล่าโจรผู้ปล้นชีวิตก็รอคอยอยู่ไม่ไกลณชายขอบของเมือง ดังนั้นในการที่จะอยู่ที่นี่คุณจึงต้องมีลูกเล่นอันแสนฉลาดและกลยุทธ์อันแสนปราดเปรื่องมากมาย รวมถึงการหลอกลวงและการโกง Blue Whisper เสียงกระซิบสีน้ำเงิน ในระหว่างกลางคืนเมื่อความมืดปกคลุมอันตรายจะสูงยิ่งกว่าเดิม มหานครใต้ทะเลแห่งนี้ก็มีชีวิตกลางคืนเช่นกันพร้อมความบันเทิงมากมาย อย่างเช่นปลาดาวตะกร้าที่จะออกมารับกระแสน้ำในตอนกลางคืน พวกมันเป็นสัตว์ในวงปลาดาวเปราะที่หากินกลางคืน ด้วยแขนที่เต็มไปด้วยตะขอเล็กๆมันจะคอยดักจับแพลงก์ตอนที่อยู่ในน้ำเพื่อเป็นอาหาร นี่คือสถานที่เดียวกันเพียงแค่มองด้วยแสงคนละแบบ ไฟบลูไลท์แบบนี้ได้เปลี่ยนรูปลักษณ์ของแนวปะการังไปเลย ตอนนี้เราจะเห็นว่าดอกไม้ทะเลเหล่านี้เป็นสีแดง และมันโดดเด่นออกมาจากฉากหลังอย่างชัดเจน นี่เป็นมุมมองใหม่อย่างสิ้นเชิงในการมองดูสิ่งมีชีวิตทั้งหลายในท้องทะเลแห่งนี้ และอยู่ดีๆก็มีบางอย่างปะทุขึ้นมา มันดูเหมือนควัน แต่ในความเป็นจริงมันเป็นวิธีการผสมพันธุ์อย่างหนึ่ง ดอกไม้ทะเลรูปพรมกำลังปล่อยสเปิร์มออกมา ในแสงบลูไลท์มันดูเหมือนกับภูเขาไฟที่กำลังระเบิด ปูเสฉวนตัวนี้ดูราวกับโคมไฟเคลื่อนที่ แสงบลูไลท์ได้ขับเน้นสีสันของพวกมัน นี่คือกลุ่มของปลาสิงโตในลานออกล่าของพวกมัน ปลาพวกนี้ดูจะไม่มีความกลัวอะไรเลย เหมือนมันรู้ดีถึงอันตรายของพิษที่มันเก็บเอาไว้ในหนามที่กลางหลัง พวกมันถึงกับใช้ไฟจากนักดำน้ำให้เป็นประโยชน์ ไม่มีการพักผ่อนในค่ำคืนนี้ เมื่อแสงวันใหม่ส่องมาถึง ชีวิตใหม่ก็เริ่มต้นขึ้นในเมืองแห่งแนวปะการัง ทุกตัวเริ่มออกใช้ชีวิตกันอีกครั้งโดยการสะบัดครีบและเคลื่อนที่ บางตัวก็เดิน และพยายามเดินให้แผ่วเบาให้มากที่สุด แม่และลูกสาวว่ายไปพร้อมกันอย่างสง่างาม เช่นเดียวกับทุกเมืองที่นี่ก็มีศูนย์กลางการช้อปปิ้ง ปลาไหลมอเร่ตัวนี้รู้จักแหล่งช็อปเป็นอย่างดี มันจะมุ่งหน้าไปยังร้านโปรดในทุกๆเช้า เช่นเดียวกับปลากระเบนจุดน้ำเงินตัวนี้ แต่ร้านค้ายังไม่เปิด มันจึงนอนนิ่งอยู่บนพื้นราวกับจะบอกว่ารอตรงนี้แหละ เป็นปัญหาเดียวกันกับร้านที่อยู่ชั้นบน ปลาสวีทลิปส์เหล่านี้ก็กำลังรอร้านเปิดเช่นกัน พนักงานมาแล้วมันมาสายเช้าวันนี้ ปลานกขุนทองกำลังมาเตรียมเปิดร้านทำความสะอาดและมันกำลังหิว พร้อมแล้วที่จะกินปรสิตจากตัวลูกค้า ปลากระเบนตัวนี้ก็ได้รับบริการแล้ว มันมาเพื่อทำความสะอาดครีบของมัน นี่เป็นธุรกิจแบบแลกเปลี่ยนฝ่ายหนึ่งสะอาดอีกฝ่ายก็อิ่มท้องช่างยุติธรรม ปลาการ์ตูนดูจะแยกตัวออกมาจากศูนย์การค้าเพราะพวกมันทิ้งดอกไม้ทะเลไปไม่ได้ แต่ปลานักทำความสะอาดก็รับงานนอกสถานที่เช่นกัน ปลาไหลทะเลตัวนี้ก็ไม่ออกจากบ้าน และกุ้งเหล่านี้ก็มาเพื่อทำความสะอาดให้มัน ปลาทำความสะอาดมีลูกค้าตัวใหม่ ซึ่งเป็นลูกค้าที่พวกมันไม่เคยให้บริการมาก่อนมันจึงทิ้งลูกค้าเก่ามารับลูกค้าใหม่เพราะถ้าลูกค้าใหม่ชอบบริการของพวกมัน เขาก็อาจจะกลับมาที่นี่อีกเรื่อยๆ ลูกค้าประจำต้องอดทนและรอจนกว่าลูกค้าใหม่จะรับบริการเสร็จ ปลานักทำความสะอาดจะทำงานตามหลักเศรษฐศาสตร์อย่างเคร่งครัด แต่บางครั้งก็มีลูกค้าเจ้าปัญหาบ้างเช่นกัน ปลาปากกระเป้าจุดดำตัวนี้แค่อยากมาดูรอบๆและมันไม่ได้มาเพื่อทำความสะอาดในวันนี้ มันดูท่าทางไม่พอใจและว่ายจากไปอย่างหงุดหงิด ได้เวลากลับมาดูลูกค้าประจำแล้ว ก่อนที่พวกเขาจะไม่พอใจและไม่กลับมาอีก พวกมันล้วงลึกไปทำความสะอาดถึงข้างในเหงือก จากนั้นก็เก็บงาในปากอีกเล็กน้อย ปลาตัวนี้ก็สะอาดเหมือนใหม่ ฟันของมันสวยงามแล้ว ทีนี้ปลาไหลมอเร่ตัวนี้ก็ออกไปจีบสาวได้สักที แต่สาวเจ้าดูจะไม่ต้อนรับชายหนุ่มผู้มาเยือน สาวในรูต่อไปก็ดูจะไม่สนใจมันเช่นกัน ส่วนสาวตัวนี้มีคู่อยู่แล้ว มันมีปลา triggerfish เป็น roommate อย่างน่าแปลกใจ พวกมันดูจะเข้ากันได้ดี ปลาไหลหนุ่มแปลกหน้าจึงไม่ควรเข้าไปแทรก แต่ดูเหมือนว่ามันพอจะมีหวังกับปลาไหลสาวตัวนี้ ในตอนนี้มันจึงต้องอดทนปลาไหลมอเร่สาวตัวนี้ดูจะไม่รังเกียจมันเท่าไหร่นัก เธอโชว์ฟันให้มันดู ซึ่งไม่ใช่การแสดงความก้าวร้าว แต่เป็นด้านตรงกันข้าม ในที่สุดเธอก็ยอมรับนัดมัน ทั้งสองตัวเริ่มทำความรู้จักกัน ปลาไหลมอเร่จะอ่อนโยนมากกับคู่ของมัน และเรื่องนี้ยังมีข้อดีอีกอย่าง เมื่อมันจับคู่กัน มันจะกลายมาเป็นคู่หูนักล่า ปลาไหลมอเร่จะทำงานร่วมกับปลาหมอ พวกมันประสานกันได้ดี พวกปลาหมอจะออกล่าในที่โล่งและมอเร่จะล่าในแนวปะการัง ปลาไหลมอเร่จะเข้าถึงซอกและมุมต่างๆที่ปลาหมอเข้าไม่ถึง เมื่อรวมกัน พวกมันเป็นทีมที่ดี ปลาหมอตัวนี้พยายามจะชวนปลาไหลให้ออกไปล่ากับมัน ปลาหมอส่งสัญญาณถึงเจ้ามอเร่โดยการว่ายเดินหน้าและถอยหลัง และเขย่าตัวไปมา แต่กลับไร้ผล มอเร่ตัวนี้ไม่เข้าใจและยังคงอยู่ในถ้ำ ลองอีกสักที บางทีคราวนี้เจ้าหมอเร่อาจเข้าใจและยอมร่วมงานกับมัน แต่เช่นเดิมมันไร้ผล ในที่สุด เจ้ามอเร่ตัวนี้ก็เข้าใจปลาหมอสักทีและมันกำลังหิว เจ้าปลาหมอส่ายหัวชวนและปลาไหลมอเร่ก็ยอมรับคำเชิญพวกมันสองตัวจึงว่ายน้ำไปด้วยกัน แต่เจ้ามอเร่เลือกที่จะว่ายน้ำผ่านซอกซอยมืดๆส่วนปลาหมอคิดว่าการอยู่บนถนนหลักดูจะปลอดภัยมากกว่าในพื้นที่นี้ แต่พวกมันมาผิดที่ ปลาหมอคาดหวังว่าจะเจอเหยื่อให้จับกินได้ที่นี่ มอเร่ยังคงใจเย็นและรออยู่ในซอย ดูเหมือนพวกมันจะมาเสียเที่ยว ปลาหมอเลยชวนเพื่อนมันย้ายที่ พวกมันว่ายผ่านแนวปะการังไปสู่จุดล่าต่อไป แต่ที่นี่ก็ไม่มีอะไรให้มันจับเหมือนกัน เจ้าหมอเร่เองก็เริ่มคึกขึ้นบ้างแล้ว และมันเริ่มเปลี่ยนมานำการออกล่าบ้าง ดูเหมือนมันจะเก่งกว่าในการหาจุดล่าที่ดี เพราะมันทำสำเร็จในจุดต่อมา แล้วทุกอย่างก็เกิดขึ้นอย่างเร็วมาก พวกเหยื่อกำลังแตกตื่น และคู่หูทั้งสองก็รีบฉวยโอกาสในทันทีหมึกยักษ์ไม่มีกระดูกในตัว พวกมันจึงเปลี่ยนรูปร่างได้ บ้านของมันจึงมักเป็นพื้นที่ที่แคบอย่างเหลือเชื่อ พวกมันชอบอยู่แยกตัวออกมาจากเพื่อนบ้านทั้งหลาย เพราะพวกหมึกยักษ์ด้วยกันเองนั้น มักจะไม่ถูกกันเองวิธีที่ดีจึงเป็นการก่อกำแพงหินเอาไว้ระหว่างกัน มหาสมุทรมีที่ซ่อนมากมาย ซึ่งจำเป็นมากต่อการเอาชีวิตรอดของประชากรในท้องทะเลและที่ซ่อนบางแห่งก็อาจเป็นสิ่งที่ธรรมชาติไม่ได้สร้างขึ้นมาเอง อย่างเช่นซากเรือขนาดยักษ์ลำนี้ที่อยู่ณความลึก สองร้อยสี่สิบ ฟุต เรือดำน้ำวิจัยที่ดำลงมาสำรวจพบกับซากเรือลำนี้เข้า มันเป็นแนวปะการังที่มนุษย์สร้างขึ้น ซึ่งมีซอกและมุมมากมายเอาไว้ให้สัตว์ทะเลได้ซุกซ่อนและใช้เป็นบ้าน ซากเรือถูกปกคลุมไปด้วยชีวิตใต้ทะเลที่งอกขึ้นมายึดพื้นที่ ผนังของเรือตอนนี้กลายเป็นกำแพงที่มีชีวิต เต็มไปด้วยปะการังและฟองน้ำทะเล ปลาพระอาทิตย์ที่มีวิธีการเคลื่อนไหวแบบแปลกๆเข้ามาลาดตระเวนในพื้นที่ พวกมันมามองหาแมงกะพรุน ในโถงทางเดินที่กระแสน้ำแรงที่สุด นักกรองอาหารทั้งหลายยึดที่นี่เป็นบ้าน อย่างปะการังรูปพัดเหล่านี้ พวกมันจะกินแพลงก์ตอนเล็กๆเป็นอาหาร นี่เป็นแนวค่ายกลที่สร้างขึ้นจากการผสมผสานระหว่างสิ่งก่อสร้างของมนุษย์และธรรมชาติ แม้แต่สมอเหล็กขนาดยักษ์ก็ยังได้รับผิวหนังใหม่ที่สร้างจากสิ่งมีชีวิต มันเป็นโครงสร้างที่มั่นคงซึ่งเหมาะกับการเติบโตของสิ่งมีชีวิตที่บอบบาง พวกมันล้วนพบบ้านใหม่ในโลกของมนุษย์ที่จมสู่ใต้น้ำ และแม้แต่แสงไฟจากเรือดำน้ำก็ไม่ทำให้พวกมันสะทกสะท้าน ชีวิตใหม่ถูกสร้างขึ้นมาจากโศกนาฏกรรมของเรือลำนี้ มันคือวงจรการหมุนเวียนชีวิตของธรรมชาติ ปลาไหลมอเร่แบ่งปันบ้านกันอยู่ที่นี่ ปลาไหลที่นี่ดูจะเป็นมิตรต่อกันมากกว่าที่อื่นๆ มันถึงกับมีปลาไหลคองเกอร์เป็นเพื่อนบ้านด้วย เป้าหมายเดิมที่เรือดำน้ำจะไปนั้นอยู่ลึกกว่าที่ตั้งของซากเรือ มันเป็นเหมือนกับเมืองใต้น้ำอันสวยงามที่อัดแน่นไปด้วยสถาปัตยกรรมโบราณในแบบใต้มหาสมุทร แจกันโบราณมากมายจมอยู่ที่นี่ ครั้งหนึ่งแจกันกรีกเหล่านี้เคยเต็มไปด้วยไวน์เลิศรสสำหรับชนชั้นสูง แต่ตอนนี้มันกลายมาเป็นบ้านสำหรับประชากรมากมายในท้องทะเล เพราะเช่นเดียวกับแนวปะการังที่หลบซ่อนนั้นสำคัญมากกับการเอาตัวรอดในโลกใต้น้ำ ที่อีกฟากของโลกในอ่าวสเปนเซอร์ที่ออสเตรเลียใต้ ทุกๆปีหมึกกระดองยักษ์หลายร้อยตัวจะมารวมตัวกันที่นี่เพื่อผสมพันธุ์ เพราะพื้นทะเลที่เต็มไปด้วยหินเป็นสถานที่ที่ดีในการซ่อนไข่ พวกตัวเมียจะตัวเล็กกว่าตัวผู้และค่อนข้างขี้อายกว่า พวกมันจะรวบหนวดของมันเอาไว้ชิดกัน ส่วนพวกตัวผู้นั้นกลับกัน มันมักจะเปิดเผยตัวเองอย่างชัดเจนเพื่อสร้างความประทับใจให้พวกตัวเมียรวมถึงขู่ตัวผู้ตัวอื่นที่อาจเป็นคู่แข่ง ถ้าสถานการณ์เริ่มแย่มันก็ดีกว่าในการซ่อนตัวอยู่หลังม่านหมอกของหมึกสีดำ เมื่อซ่อนตัวไม่สำเร็จ มันก็จะพุ่งหนีแบบถอยหลัง มีเพียงตัวที่แข็งแรงที่สุดเท่านั้นที่จะได้ตัวเมียไป นี่คือผู้ชนะที่กำลังยั่วยวนตัวเมียด้วยการเปลี่ยนสีบนตัวเอง ตัวเมียตกลงผสมพันธุ์กับมัน พวกมันจึงกอดกันอย่างรุนแรง ตัวผู้จะฉีดสเปิร์มของมันเข้าไปในโพรงที่เปิดอยู่ในหนวดของตัวเมีย หลังจากผสมพันธุ์เสร็จ ตัวเมียก็จะถอยเข้าไปในถ้ำบนพื้นทะเลทันที เพื่อไม่ให้ตัวผู้ตัวอื่นมาเกี่ยวมันซ้ำ มันปฏิเสธอย่างชัดเจน เจ้าตัวผู้จะปกป้องตัวเมียของมันจากคู่แข่งตัวอื่น แต่มีเรื่องไม่คาดฝันเสมอ มีตัวผู้จอมเจ้าเล่ห์ตัวหนึ่งพยายามเข้ามาแทรก มันเป็นตัวผู้ที่ตัวเล็กมากและแกล้งทำเป็นตัวเมียโดยการทำท่าอ่อนแอนเหมือนตัวเมียที่ขี้อาย แต่ตัวเมียในรังยังปลอดภัยดี ตัวผู้กำลังยุ่งกับการไล่ผู้บุกรุกออกไปจากตัวเมียที่มันจับจองแล้ว และยิ่งกว่านั้นคือตอนนี้มันมีตัวเมียสองตัวอยู่ใต้การปกครองแต่ตัวหนึ่งเป็นตัวปลอม ตัวเมียทั้งสองตัวที่อยู่บนพื้นใต้ท้องของมันเริ่มเข้าใกล้กันมากขึ้นเรื่อยๆ ตัวผู้ที่ปลอมตัวมาและตัวเมียตัวจริงพวกมันแอบผสมพันธุ์กันภายใต้การปกป้องของตัวผู้ตัวโต ตอนนี้ตัวผู้เจ้าเล่ห์เริ่มรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยสำหรับมันแล้วแต่มันทำสิ่งที่ต้องการสำเร็จแล้วนั่นคือแอบมาผสมพันธุ์กับตัวเมีย การโดนตัดจึงเล็กน้อยมากแลกกับความสำเร็จอันงดงาม ความฉลาดและเล่ห์กลต่างๆก็จำเป็นเช่นกันในการอยู่รอดใต้ท้องทะเลและเป็นเรื่องธรรมดาของที่นี่ ที่อีกฟากเราจะพบกับโลกมหัศจรรย์ของฉลาม พื้นที่จุดนี้ในเนินทรายแห่งหนึ่งบนเกาะบาฮามาสเป็นพื้นที่รวมตัวกันของฉลามเลมอน พวกมันจะมาที่นี่กันนับร้อยตัวและไม่มีใครรู้ว่าทำไม ที่ราบทรายแห่งนี้ณกลางมหาสมุทรเป็นจุดที่นักวิทยาศาสตร์นิยมมาเช่นกัน นี่เป็นการทดลองเพื่อดูว่าฉลามจะมีปฏิกิริยาอย่างไรกับเงาสะท้อนของตัวมันเอง นักดำน้ำวางกระจกตั้งตรงเอาไว้บนพื้นทะเล ฉลามที่ว่ายตรงเข้ามาจะมองเห็นเงาสะท้อนของตัวเองอยู่ในกระจก ฉลามเลมอนพวกนี้จะทำท่ายังไง นี่ถือเป็นการทดลองที่ต้องใช้ความกล้าหาญอย่างมาก แต่ดูเหมือนทุกอย่างจะสงบกว่าที่คิด พวกฉลามไม่สนใจวัตถุแปลกปลอมเลยราวกับมันไม่ได้อยู่ที่นั่น พวกฉลามได้แต่ว่ายผ่านหรือลอดมันไป นักวิทยาศาสตร์คาดหวังว่ามันจะสนใจกระจกมากกว่านี้แต่ดูเหมือนว่าฉลามไม่สนใจกระจกเลยโดยสิ้นเชิง ฉลามบางตัวถึงกับทิ้งตัวลงนอนกับพื้นทรายเพื่อพักผ่อน พวกเดียวที่ดูจะตื่นเต้นกับงานนี้ก็คือปลาริโมราที่ยังคงว่ายไปมาอยู่เสมอ พวกมันทิ้งฉลามตัวเดิมและหันมาอาศัยโดยสารไปกับฉลามที่กระตือรือร้นมากกว่า ฉลามโดยสารแต่เจ้าตัวนี้ก็ไม่เลวเหมือนกันมันจึงเปลี่ยนรถกันอีกรอบ แต่อยู่ดีๆก็มีบางอย่างเกิดขึ้นกับกระจก และยามบ่ายอันแสนสงบบนเนินทรายก็เปลี่ยนไปเป็นด้านตรงกันข้ามอย่างรวดเร็ว เชือกที่แขวนกระจกเอาไว้เกิดหลวมจนกระจกนั้นล้มลง อยู่ดีๆโดยที่ไม่มีใครคาดคิดฉลามหลายตัวพุ่งเข้าไปหากระจกและทำท่าสนใจมันอย่างจริงจัง พวกมันดมกลิ่นและสัมผัสกระจกและทำท่าตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นักวิทยาศาสตร์เองก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับพฤติกรรมของพวกมัน ฉลามที่เคยสงบและเรียบเฉยเมื่อนาทีก่อนนี้กลับทำท่าบ้าคลั่ง สถานการณ์เริ่มรุนแรงขึ้นจนกลายเป็นการรุมโจมตีกระจก พวกมันเข้าใจผิดคิดว่าเงาของตัวเองเป็นศัตรูอย่างนั้นหรือ ถึงเวลาที่นักดำน้ำต้องไปแล้วเพราะตอนนี้ไม่ปลอดภัยอีกแล้ว พฤติกรรมทั้งหลายของเหล่าผู้อยู่อาศัยใต้น้ำยังคงมีอะไรให้เราได้ตื่นเต้นกันอยู่เสมอ แต่เราอาจไม่มีวันเข้าใจพวกมันได้อย่างแท้จริง
Amarin Tiwi.